นะฮะ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ
แปลงนู้นเนาะ FC
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่
ตอนนี้ก็ลงมานะ
ไร่ ลงมาแล้วครับ FC ครับ
มาอยู่ที่อีกแปลงนะอันนี้เป็นของผมเนาะ
ใช่
อุ้ยกล้วยเครือนั้นตรงนี้ไปดูหน่อยเด้อ น่าจะตึงแล้ว ดูครับวิว สุดยอดมากเลยนะ FC นี่บ้าน
นี่ครับ
หมู่บ้านนะอยู่ตรงนี้นะ FC นี่คือ ไร่มันนะที่ ทิ้งไว้
3 ปี
3 ปีนะครับผม
นี่ครับ
โลกหมดเลยนะ FC
วิว
กล้วยของผมก็
นี่ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในเถียงนะครับ FC เถียงไร่นะครับ
ต้องน่องหมดเลยนะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็ทาง ขึ้นไปอีก แปลงหนึ่งเนาะที่น้องชายไปกรีดยางนะครับ
ใช่ นี่ครับ
โอ้ยพี่น้องมาเห็น
นี่คือภูหลวงนะครับ FC
ไร่แล้วทำไมเป็นแบบนี้
มัน
น้องชาย
เป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ
นิดเดียวนะฮะ
ครับ
หมดเลย
ก็เดินดูนะครับ FC นี่คือ ไร่ อีกแปลงหนึ่งของช่างพงเนาะ นี่ครับ ตรงนี้แหละครับส่วน ตะกี้นี้ ไถไว้เพื่อปลูกยางนะครับ FC โอ้ นี่คือภูเขา สวนยางเยอะนะครับ FC เดี๋ยวนี้นี่โอ้ยวิว
ปลูกบ้านเนาะ ตรงนี้นะครับพี่น้องจะเห็น วิวภูเขา
ก็ วิวดูวิวก็สวยนะครับ FC แต่
ข้างล่างนะครับพี่น้อง
โอ้ ทำไมมันมีแต่หินทั้งหมดเลยครับ FC แถวนี้ นี่ มีแต่ก้อนหิน เก็บไปที่ไรก็ไม่หมด
มีแต่ก้อนหินนะครับพี่น้อง
เก็บไปก็ไม่หมด
ใครไม่ซื้อบ่ก้อนหินนะครับ FC
ขนาดเอาลงไปทำถนนแล้วเนาะ ทำทางแล้วก็ยังเยอะอยู่ครับ
โอ้
FC นี่
แปลงนี้นะครับก้อนหินเยอะนะครับพี่น้อง
ภูเขานะครับ นี่ผม
ต้นมะขามก็มีสองต้น
โอ้ ตรงนี้
เมขนุนไม่มากินบ้างนี่
ก็ภูหลวงเหมือนกันครับ FC
ดูก่อน
อยู่กึ่งกลาง
โอ้ตรงนี้
อะไร
ใช่แมงขนุนเต็มบอก
ไม่รู้ เราไม่ได้ขึ้นมาดูนะ ถ้าเราขึ้นมาดูไม่แน่ เพราะว่ามันมี
ต้นมะขาม
เยอะอยู่แถวนี้
สองต้นนะ เดี๋ยวให้ลุงนี่เป็นคนบรรยายเนาะ
นี่ครับ
FC เดี๋ยวผมจะไปไถ ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ
มาครับพี่ซี ชมวิวเสร็จแล้วก็มาดู
ให้ลุงนี่เป็นคนพูดเป็นคนพากย์นะฮะ
ทีนี้ก็ ช่างพงก็จะ ไถนะครับพี่ซี ไถไร่ เอาไว้นะครับ เพื่อปลูกยางพาราเนาะ ไถไปเรื่อยๆ ไถไว้ฝนตกมาก็ ขึ้นมาไถอีกรอบนึงเนาะ
ใช่
แล้วก็ปลูก ไปหาซื้อยางพารามาปลูกนะครับ FC ปลูกไว้ ปีนี้ช่างพงจะปลูกยางเยอะ โอ้โหคงจะรวยแล้วปีนี้
<laughs> ไม่รวยหรอก
ยังไม่รวยเหรอ นู่นได้กรีดยางนู่นเนาะคงจะรวยเนาะ
ยางแปลงนี้ก็ปลูกไม่ได้เยอะหรอกเพราะมันรก
อ๋อ
บางทีก็ไม่ได้ปลูกเพราะว่าไถไว้เฉย
ไถไว้กันมันรกเนาะ ไม่แน่นะ ปลูกยางได้จัก100-200ก็เอาเนาะ FC ได้เยอะอยู่ ได้แล้วครับ FC ก็ FC คง FC จะเพิ่งเบื่อแล้วครับ อยู่บ้านก็ ไม่รู้ทำอะไร ว่าจะทำโรงรถ ไถรถปิกอัพก็ มันแดดร้อนเนาะ จับเหล็กก็คงไม่ได้นะครับ FC นี่ตอนนี้ก็ ช่างพงก็ออกไปไถแล้วครับ ผมก็ไม่กล้าออกแดดแล้วครับ FC กลัวเป็นอะไรนะครับว่า ไถ แล้วครับ FC
ครับ
ตอนนี้ผมก็ มา ถ่ายให้ช่างพงเนาะ นะครับก็ FC จะออกแดดกับผมไหม ไม่ออกดีกว่าเนาะ FC เนาะ เพราะว่ามันแดดร้อนมากนะครับ FC ฟังเสียง ผ่านรถไถถูกก้อนหินนะครับ ไถก้อนหินคลอกคลอกคลอกเลย นู่นครับ FC นี่ไม่เห็นรถแล้ว มันไกลแล้วครับ FC นี่ได้ยินได้ฟังแต่เสียงเนาะ ดูวิวไปด้วยนะครับ FC ก็ FC ก็ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเอานี่ ฟังเสียงได้ยินแต่เสียงรถเนาะ ดูวิวไปด้วยนะครับ FC เดี๋ยวช่างพงก็ขึ้นมากลับขึ้นมา ไป นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว เสียงรถไถขึ้นมาแล้วนะครับ FC กลัวออกแดด ออกแดดกลัวมันจะไม่เห็นนะครับ กลัวมันย้อนแสง นี่ขึ้นมาแล้ว ไถขึ้นมา FC คงจะเห็นเนาะ ขับรถมาแล้ว นะครับ FC ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ FC วันนี้ ผมจะถ่ายของผมถ่ายได้คลิปที่ 2 มีแต่ก้อนหินครับ FC นี่ ดันกองไว้แล้ว ครั้งหนึ่งมาเก็บเอาไปทำถนนทางคอนกรีตนะครับ FC เอาไปเสริม เอาก้อนหินไปทุบๆๆ ให้มันเป็นก้อนเล็ก แล้วก็เทปูนใส่ พอทีนี้ก็มีถนนขึ้นมา ตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ขึ้นเขานี่ยากครับ FC ก็ต้องใช้เอาก้อนหินไปเรียงเรียง หรือว่าเอาไปทุบให้มันเป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็ทีนี้ก็เอาปูน เอาทราย เอาหินมาเทครับ FC ผสมใส่ แล้วก็เท เพื่อให้มันเป็นถนนขึ้นมา เวลาขุดมันเนาะ จะได้เอาลงไปขายง่ายนะครับ FC นะครับ FC คงจะเห็นเนาะรถ เพราะว่า ครับ FC ก็ช่างพงก็ไถอยู่ แต่เอา นะครับ FC ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ช่างพงก็ไถสวนอยู่นะครับ FC อ๋อ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ